Honda MSX จอดข้ามคืนแล้วมีน้ำมันเครื่องหยดออกมาแบบนี้ ซ่อมเองได้แค่ใช้ประแจเบอร์เดียวและใช้งบไม่ถึง100บาท ใครมีมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นๆที่มีอาการเดียวกันก็สามารถทำตามวิธีนี้ได้ หลังจากฉีดล้างทำความสะอาด ผมใช้ประแจเบอร์ 8 ถอดฝาวาล์วไอเสียออกมา โดยการขันน็อตทั้ง2ตัว หากขันไม่ออกอย่าเพิ่งออกแรง ให้ใช้ค้อนหรือประแจเบอร์ใหญ่ๆเคาะไปเบาๆสัก 3-4 ครั้ง แล้วขันออกก็จะขันออกได้ง่ายๆ โดยที่น็อตเราไม่เสียไม่ขาด เสร็จแล้วถอดฝาวาล์วออกนำไปวางพักไว้ก่อน จากนั้นไปถอดฝาวาล์วด้านบนที่เป็นฝาวาล์ว ID จากนั้นเช็ดทำความสะอาด เราก็จะได้เห็นถึงสาเหตุที่น้ำมันหยดแล้วนะครับ ซึ่งยางโอริงในฝั่งของไอเสียมันเสื่อม ย้อนไปก่อนหน้านี้ 2 วันผมก็ได้สั่งเจ้าชุดปะเก็นมาล่วงหน้าแล้วนะครับ ในราคา 100 บาท ถอดโอริงตัวเก่าจากฝาวาล์วขูดทำความสะอาดบริเวณร่องและตรงฝาวาล์วให้สะอาด เช็ดทำความสะอาดโอริงตัวใหม่แล้วนำมาใส่เข้าเหมือนเดิม เช็ดทำความสะอาดบริเวณเครื่องบริเวณฝาวาล์วตามภาพนะครับ นำฝาวาล์วมาประกอบ ขันน็อต ทั้ง2ตัว ขันให้แน่นด้วยประแจไฟฟ้า ฝั่งวาล์ว ID ก็ทำเช่นเดียวกัน เช็ดทำความสะอาด ประกอบ ขันน็อต ขันอีกตัวให้แน่น ขันให้ตึงมือ อันนี้ก็คือโอริงตัวเก่า เสร็จแล้วเคลียร์พื้นที่ ในโอกาสนี้ผมจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปด้วยเลย เนื่องจากน้ำมันเครื่องมันรั่วออกเกือบหมดแล้วนะครับ ครั้งก่อนไปเปลี่ยนที่ร้านมาร้านขันน็อตมาแน่นมาก ผมขันไม่ออก จึงใช้บล็อกไฟฟ้าในการขัน กดไป2ปลื้ดน็อตก็ออกแล้วนะครับ โดยใช้โหมด Reverse Safe Stop เพื่อไม่ให้น็อตมันหลุดออกมานะครับ เดี๋ยวน้ำมันเครื่องจะเปื้อน เราก็ใช้มือหมุน แล้วก็ใช้ถาดรอง เสร็จแล้วก็ถอดฝาน้ำมันเครื่องด้านบนออก เราให้น้ำมันเครื่องหยดออกหมด ตะแคงรถไปมาเพื่อให้น้ำมันเครื่องมันไหลออกหมด เสร็จแล้วประกอบน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าที่เดิม เช็ดทำความสะอาด ขันให้แน่นด้วยประแจปอนด์ เปิดฝาน้ำมันเครื่อง ตั้งกรวย เติมน้ำมันเครื่องลงไป ในส่วนนี้ผมซื้อน้ำมันเครื่องขวดใหญ่ที่เป็นขนาด1ลิตรมา โอ้โห น่าสงสารจังเลย ผมจึงเติมไป 0.8 ลิตร เว้นไว้ 200 มิลลิลิตร เสร็จแล้วปิดฝานำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นต่อ เอากรวยออก ปิดฝาน้ำมันเครื่อง อ้อ ยังไม่ได้ปิดฝา ลืม วัดน้ำมันเครื่องก่อน ระยะพอเหมาะพอดีเลย ปิดฝาน้ำมันเครื่อง คราวนี้ปิดจริงแล้วนะครับ ใช้ค้อนปิดให้แน่น น้ำมันเครื่องเก่าก็อย่าทิ้ง นำมากรอกใส่ขวดเอาไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นต่อ นี่ก็ปิดฝาไม่ทันสนิท เพื่อนก็มาขอไปใส่เลื่อยยนต์เป็นน้ำมันหล่อโซ่ เสร็จแล้วก็ออกไปขับทดสอบกันเลย ที่จริงอาการนี้ไม่จำเป็นต้องขับทดสอบนะครับ แต่ผมทดสอบเพื่อให้คลิปมันต่อยาวไปอีกสัก 1 นาที ผมได้ถ่ายทำและซ่อมมอเตอร์ไซค์ไปตอนวันที่ 13 ตุลาคม ผ่านมาครึ่งเดือน วันนี้ก็วันที่ 5 พฤศจิกายน อาการที่มีน้ำมันรั่วซึมก็หายไปแล้วนะครับ ดองคลิปมา 20 กว่าวันก็เพื่อติดตามผลให้เพื่อนๆได้รับชมกันในคลิปเดียว ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ